รถมือ2ศูนย์ฮอนด้าขายเองนะครับ วันนี้โอมมี CRV 2.4 ES ขับ 4 รุ่นท็อป 5 ที่นั่งปี 19 นะครับ มาแนะนำ 940,000 นะ ใครที่หาชมนี้ 5 ที่นั่งอยู่ มาชมได้เลยสำหรับรุ่น 5 ที่นั่งนะครับ ผลิตก็ต้องปี 2019 นี่แหละนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ขับ 4 รุ่นท็อป ในรุ่นของเขาจะมีขับ 2 ขับ 4 นะครับ ที่เป็น 5 ที่นั่งนะครับ จะเปิดตัวกระจกไว้ก่อนนี่สามารถ กดกระจกลงได้นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะแค่กดตัวปลดล็อกค้าง ภายในนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะก็เป็นเบาะหนังแบบนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแอร์แบ็ก6ใบนะคู่หน้าใช้แบ็กด้านข้างแล้วจะเป็นม่านแอร์แบ็ก ดูกันเลยนะครับแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 มีให้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยพอดีเลยนะผมชอบอย่างก็คือ สามารถพับได้เรียบนะครับ ตัวนี้ แบบนี้นี่นะครับพับเบาะได้เรียบเลย ฝาท้ายก็เตะเปิดได้นะครับ น้ำมันรองรับ E85 นี่ครับด้านหลังตัวกล้องมีให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ เปิดฝาท้ายเตะเปิดก็ได้นะ หรือว่าจะเปิดจากตัวรีโมทก็ได้ ดูด้านหลังกันนะครับยมพับเบาะไว้ฝั่งด้านซ้ายนะครับ พวกยางอะไหล่จะอยู่ด้านหลังนี้นี่นะครับ ยางอะไหล่มือแม่แรงอยู่ด้านหลังนี้ ตัวนี้สามารถพับเบาะได้เรียบนะก็แค่ดึงคันโยกตัวนี้ไปนะครับ นี่นะครับ พับเรียบได้เลยนะครับ ซ้ายขวาเรียกว่าปูผ้านอนได้เลยนะครับวันนี้ ว่างมากๆนะครับเตะปิดก็ได้นะครับ ยื่นเท้าไปแล้วก็เดินถอยหลังมาแค่นั้นเองนะครับ เราสามารถเตะปิดได้ มีเข้ามา2คันนะสีขาวคันหนึ่งก็สีดำคันหนึ่งปี 19 เหมือนกันนะครับ เป็น 5 ที่นั่งทั้งคู่นะครับขับ 4แต่ว่าเวลาเอาขึ้นเนี่ยต้องใช้มือดึงขึ้นเองแบบนี้นะครับ ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ กระจกจะให้ออโต้ทั้ง 4 บานมาเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นพับปรับไฟฟ้านะกระจกมองข้าง เบาะคนขับก็จะเพิ่มตัวดันหลังมาให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดู ออปชั่นฟังก์ชันพวงมาลัยกัน คุมฝาท้ายได้จากตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ เปิดปิดฝาท้าย lane watch ด้านข้างมีไฟหน้าออโต้มีให้นี่เลขไมล์65,000เท่าไหร่เนี่ย65,545 กิโลนะครับ ปรับดูฟังก์ชันการทำงานระหว่างขับเคลื่อนได้ด้วยนะที่ตัวนี้นะครับ ระหว่างวิ่งเนี่ยเขาจะเป็นลูกศร ชี้ขึ้นนะครับเราเห็นว่าจะมีเนี่ยล้อหน้าซ้ายหน้าขวาเห็นไหมครับเขาจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ขับ2หรือขับ4อยู่นะครับ เป็นแบบเรียลไทม์ให้ดูนะครับ นี่ปรับดูระหว่างขับรถได้นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็จะบอกอยู่ด้วยนะฮะอย่างเงี้ย 12.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีน กล้องถอยพวกนี้มีให้ครบชัดเจนนะครับมีเส้นกะระยะให้แล้วก็เป็น ปรับได้3มุมมองด้วยแอร์ออโต้มีให้นะครับ คันนี้เป็นอีกคันที่ ผมแนะนำเลยนะรถสวยนะครับ CRV นะครับจะมีอยู่2เครื่องยนต์ก็คือดีเซลเบนซินนะอันนี้เป็นเบนซินนะครับเครื่องยนต์ 2.4 ตัวดีเซลก็ไม่มี5ที่นั่งนะครับส่วนนี้มีเลขตัวถังอยู่ครบนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถมือ2เนี่ยสบายใจอยู่แล้วนะฮะที่ศูนย์เขามีช่าง Honda นี่ตรวจเช็คมาอยู่แล้วทุกคันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ CRV 2.4 ES ปี 19 คันนี้นะครับ 940,000 ติดต่อโอมได้เลยนะครับ 085-222-1133 นะครับมีให้เลือก 2 คันนะขาวกับดำยังไงก็ทักไลน์มาได้เลยนะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับอยากดูรูปเพิ่มเติมมุมไหนก็ผมส่งให้ดูได้นะครับรถมือ2ศูนย์ขายเองนะครับตรวจเช็คประวัติได้ทุกคันมั่นใจคุณภาพได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ